ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับและวันนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับก็คือพี่จะมาแจกผลมังกรถาวรฟรีนะครับเนาะบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยแล้วกันนะครับเนาะและอย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับก็คือ1เลยพี่จะแจกผลมังกร2จะมารีวิวผลตัวใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะและเกมนะครับเนาะก็คือเป็นในเกม Roblox และ map Blox Fruits นี่เองครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้เล่นหรือว่าอยากลองเล่นหรือว่าอยากตัดสินใจเล่นก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับเนาะเพราะว่าเวลาเข้ามาเล่นนะครับจะได้ของฟรีจากพี่แน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือจะมีการแจกแน่นอนนะครับเนาะสำหรับผลปีศาจนะครับเพราะว่าคนขอมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าขอกันมาทุกคลิปเลยนะครับเนาะพี่ไปทำคลิปเกี่ยวกับเกมอื่นก็ยังกลับมาขอนะครับเนาะหรือว่ามาคอมเมนต์ขอนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะไหนๆก็มีความพยายามขนาดนี้แล้วนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับทุกคนอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็มีแน่นอนนะครับในการแจกผลปีศาจนะครับเนาะและอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเนาะและถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเนาะพี่ก็จะมีการแจก Robux นะครับเนาะ300 Robux ฟรีด้วยนะครับทุกถ้าอยากได้
คน
Robux ฟรีนะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและมาเรามาเริ่มแจกผลปีศาจกันเลยดีกว่านะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าจะแจกยังไงอะไรประมาณไหนนะครับเพราะว่าหลายคนนะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับก็คืออยากได้มันนานนะครับและขอกันมาเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเราจะมาเริ่มแจกแล้วกันนะครับกับตัวปัญหานะครับเนาะก็คือเรียกง่ายๆตัวปัญหานะครับก็เป็นทางด้านผลปีศาจมังกรตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับก็อยากได้นะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าอยากได้พี่แจกให้ได้แน่นอนนะครับเนาะแต่ก็มีเงื่อนไขนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะแจกให้แบบง่ายๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเงื่อนไขก็มีแน่นอนนะครับเนาะไม่ใช่ว่าอยู่ๆพี่จะแจกเลยนะครับเนาะก็ต้องมีการเล่นกิจกรรมกันบ้างนะครับทุกคนเพราะว่าของฟรีในเกมยังมีเล่นกิจกรรมเลยนะครับเนาะและของฟรีในช่องพี่นะครับเนาะก็ต้องมีการเล่นกิจกรรมเหมือนกันนะครับทุกคนถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมวันนี้หรือเปล่านะครับเนาะก็คือเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนนะครับก็คือห้ามพลาดแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนนะครับเนาะใฝ่ฝันมาแน่นอนนะครับก็คือกิจกรรมแจกผลปีศาจถาวรนะครับเนาะก็คือง่ายๆเลยนะครับเอาเป็นว่าเราจะมาเริ่มเล่นกิจกรรมแล้วกันนะครับเนาะก็คือ คลิปนี้จะเป็น EP พิเศษนะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือถ้าคนไหนอยากได้ผลปีศาจมังกรนะครับน้องง่ายๆเลย 1 กดติดตามพี่ก่อน 2 กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับเนาะแชร์เข้าไปในกลุ่ม Facebook ก็ได้นะครับเนาะหรือว่าแชร์เข้าไปในกลุ่มไหนก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับและกลับมาคอมเมนต์นะครับว่าผมกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับและอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะคอมเมนต์นะครับว่าอยากได้ผลมังกรไปทำอะไรนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะคอมเมนต์เด็ดโดนใจก็รับไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะไปอ่านนะครับเนาะจะสิ้นสุดนะครับประมาณเที่ยงคืนวันนี้ละกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะไปอ่านละกันนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะก็ฝากด้วยละกันนะครับและจะมีการแจกแน่นอนนะครับแจกในคลิปนี้นะครับจะไม่มีแจกในคลิปหน้านะครับเนาะก็คือหลังเที่ยงคืนพี่แจกให้แน่นอนนะครับเนาะก็หาผู้โชคดีในวันนี้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลปีศาจมังกรถาวรนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็ต้องทำตามกติกานะครับก็ต้องเล่นเกมกิจกรรมนิดนึงนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับและพี่ขอรีวิวผลตัวใหม่ก่อนละกันนะครับเนาะสำหรับผลตัวใหม่นะครับที่ว่าผลเยตินะครับเนาะก็คือสำหรับผลเยตินะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับจะอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมน้ำแข็งนะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมนะครับเนาะเกี่ยวกับคริสต์มาสเลยนะครับเป็นผลตัวใหม่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของสกิล Z นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าสกิล Z ก็เท่มากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นการพ่นน้ำแข็งไปนะครับเนาะอันนี้เป็นสกิล X นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นสกิล X ประมาณนี้นะครับเนาะสามารถยิงนะครับเนาะในส่วนของน้ำแข็งไปได้นะครับเนาะหรือว่า snowball ไปได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสกิล C ก็มีเขาด้วยนะครับเนาะสำหรับสกิล C นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสามารถชาร์จพลังได้นะครับเนาะแล้วก็ปล่อยออกไปได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะทำ damage ได้สูงมากเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของสกิล C นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถเก็บ mastery แค่100เท่านั้นนะครับทุกคนและก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะต่อไปนะครับก็เป็นสกิล F นะครับสำหรับสกิล F นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็น ulti ละกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจับกระโดดทุบประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าดีนะครับเนาะแล้วก็โหดด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับสกิล X นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของสกิล V นะครับเนาะสำหรับสกิล V นะครับเนาะเรียกได้ว่าสกิลสุดท้ายแล้วนะครับเนาะก็สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเนาะก็คือสามารถแปลงร่างได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็แปลงร่างได้ประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นยักษ์มาประมาณนี้เลยนะครับเนาะตัวใหญ่มากนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะและสามารถวิ่งเร็วได้ด้วยนะครับเนาะและสามารถนะครับเนาะขวดนะครับเนาะได้แบบเหมือนหมาจิ้งจอกเลยนะครับเนาะก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและใช้ท่าอะไรก็ได้นะครับเนาะใช้ท่าไหนก็ได้วิ่งบนน้ำได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าต่อสู้ได้นะครับเนาะทั้ง skill บนน้ำและ skill บนบกเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับโคตรโหดนะครับเนาะโหดมากนะครับเนาะสำหรับ skill ตัวใหม่หรือว่าผลตัวใหม่นะครับเนาะเป็นผลปีศาจตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับทุกคนแต่ละอันนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงๆนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะแต่ละอันนะครับก็เรียกได้ว่าสุดมากนะครับเนาะสำหรับผลตัวใหม่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าหลายคนนะครับเนาะอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็คือเตรียมตัวแล้วกันนะครับจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะกิจกรรมเร็วๆนี้นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าผลนี้นะครับเนาะจะมีการแจกฟรีด้วยนะครับเนาะเริ่มต้นก็คือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมฟรีๆประมาณนี้นะครับเนาะก็เตรียมตัวได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่ากิจกรรมจะเริ่มอัปเดตเข้ามาพร้อมอีเวนต์นะครับเนาะในส่วนของอีเวนต์ต่างๆนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการเพิ่มเข้ามานะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอีเวนต์นะครับเนาะก็เป็นอีเวนต์นะครับเนาะเกี่ยวกับคริสต์มาสนั่นเองนะครับเนาะก็คล้ายๆเดิมนะครับเก็บโทเค็นแล้วก็ไปแลกของฟรีอะไรประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับอีเวนต์นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ต้องฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ผลมังกรนะครับเนาะก็เข้ามาเอากันได้เลยนะครับก็ตามที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมเล่นง่ายๆนะครับเนาะสำหรับช่องของพี่นะครับทุกคนก็ต้องฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับและไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับมาดูแล้วกันนะครับว่าคลิปวันพรุ่งนี้จะเป็นแบบไหนอะไรไงนะครับสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย